สวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ เป็นอากาศยามฤดูหนาวนะครับ ของจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ โอ๊ตจะพา FC มาร้านกาแฟชื่อว่าร้านขัวเหล็กนะครับ เป็นร้านที่มีบรรยากาศดีมากนะครับ อยู่ถนนเส้นกาวิระนะคะ เป็นถนนด้านขวามือของโอ๊ตนี้ตรงไปจังหวัดลำพูนอำเภอสารภีได้ แล้วก็ไปในจังหวัดลำปางได้นะคะ เป็นทางลัดนะครับ หรือว่าเป็นทางเส้นเก่าในอดีตนะครับ แต่ตอนนี้มีถนนซุปเปอร์ไฮเวย์แล้วนะครับ ส่วนด้านหน้านะก็เป็นท่าสะต๋อยนะครับ ไปตลาดท่าสะต๋อยได้นะครับ แล้วก็จะมีห้างสรรพสินค้าริมปิงอยู่ด้านหน้านะครับ นี่ก็คือประวัติของขัวเหล็กนะครับ ขัวเหล็กหรือสะพานนวรัตน์จำลองนะครับ เป็นสะพานเหล็กที่จำลองสะพานนวรัตน์เมื่อครั้งเก่ากาล ส่วนชื่อสะพานชื่อนวรัตน์เนี่ยตั้งเพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าแก้วนวรัตน์ผู้ครองนครเชียงใหม่นะครับ ตั้งแต่ปี 2454 จนถึงปี 2482 นะครับ โดยในขณะนั้นใช้คำว่าขัว มีความหมายแปลว่าสะพาน ส่วนเหล็กนั้นก็แปลว่าเหล็กนั่นเองนะครับ ก็ดูนะครับ ติดริมน้ำปิง สวัสดีครับโหอากาศ บรรยากาศดีจังเลยว้าว ร้านก็ บรรยากาศดี สวัสดีครับ สั่งเป็นคาปูชิโน่เย็นหวานน้อยหนึ่งแก้วเนาะโหร้านก็จะมีแบบขนมเค้กด้วยเนาะแต่ลดความอ้วนอยู่นะครับ ช่วงนี้ไดเอทนะครับ น้ำหนักขึ้นนะครับ ต้องลดลงมาให้เหลือ 55 หรือว่า 53 ให้ได้นะครับ เป้าหมายอยู่ที่ 55 นะครับ ตอนนี้ลดได้อยู่ประมาณ 58 จาก 60 นะครับ โอ๊ตเคยขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ 62 นะครับ น้ำหนักโอ๊ตอุ้ยน่ารักจังเลยแคคตัสเล็กๆกระบองเพชรเล็กๆ แค่นี้ก็ทำให้น่ารักได้เนาะ Happy Birthday นะครับ ฟังเสียงกาแฟแล้วรู้สึกดีจัง <laughs> อยากมีเครื่องแบบนี้ที่บ้านเนาะ เป็นบางเครื่องเป็นแสนเลยนะครับ FC ว้าว บรรยากาศดีมากนะครับ จองเชียงใหม่นะครับ ว้าว so good นะครับสวยไหมครับ FC น่านั่งมากเลยนะครับ แล้วก็ติดริมน้ำปิง แบบว่าโอ้โหหลายๆ คนคงอิจฉาเชียงใหม่นะครับ แบบอยากมาเนาะนะครับ ขอออกตัวได้เลยนะคะ ว่าโอ๊ตจะเป็นไกด์อาสาพาเที่ยวได้นะครับสำหรับ FC ที่อยากมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วอยากเจอโอ๊ตนะครับ ก็มานัดเจอกันที่ร้านกาแฟได้นะครับ ในส่วนของที่พักเชียงใหม่มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วโอ๊ตอาจจะทำคลิปนะครับ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่า ในส่วนของห้องพักนะครับ นี่นะครับเมื่อกี้ก็คือโรงแรมอนันตราที่ โอ๊ตได้บอกว่าเป็นโรงแรม 5 ดาวในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ตอนที่พาแว้นนะครับ ก็จะมี สังเกตได้ว่านะครับ มีโรงแรมต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เป็น background อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นกู๊ดวิวมากเลยนะครับ อุ้ยแมวน่ารักจุงนะครับเหมียว <laughs> โอ๊ตก็เลี้ยงแมวนะครับ เป็นทาสแมว แมวที่บ้านโอ๊ตเป็นแมว ชื่อโทนี่นะครับ เดี๋ยววันหลังเปิดตัวโทนี่นะครับ ในไลฟ์สดละกันนะครับ จะเปิดตัวโทนี่สัตว์เลี้ยงแสนน่ารักของโอ๊ตนะครับ <coughs> เป็นแมวเปอร์เซียตอนนี้ตัดขนแล้วนะครับ เกลี้ยงเลยทีเดียว เนี่ยครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศขัวเหล็กพร้อมกับโรงแรมพรพิงเลยนะครับ โอ้โหบรรยากาศดีจุง นะครับ ก็ นะครับสำหรับ วัยรุ่นยุคใหม่นะครับ ก็จะชอบ ถ่ายรูปนะครับเช็คอินแล้วก็ลง Instagram นะครับ โอ้โห ลมกลางง่ายมากเลยนะครับแบบนี้ บรรยากาศโอ้โหเดี๋ยวต้องไลฟ์สดแล้วนะครับ หลังจากโหลดคลิป2คลิปนี้แล้วโอ๊ตจะ ทำการ ไลฟ์สดนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ ฝากชมคลิปต่อไปพร้อมกับชมโฆษณาจนจบด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ